กูกูก็ยัง กดเดี๋ยวไงน่ะ เรียบร้อยนึงครับไม่อยู่
หวานแหครับหวานแห เช็คแล้วมันบ่เจ้านี่
แค่นั้นมีโกนก็มี อย่างรู้
ใส่นี่แล้วเนาะพ่อเฒ่า
หาเยียนเว้ย หอมเลยเหรอ พูดอะไรหอม โยน
ฮะ
อันนี้ปลาเรื่องเรื่องนะ
อืม
ไปแต่เครื่องน้อง เกียร์เรียบร้อยครับเที่ยว
ฮะลงลง
ลงอยู่ลง
โอ้จ้าเฮ็ดถุงแหกุยบ่เฮ้ย ไอ้มึงแน่มึงแน่มันได้อัดถุงสีดำดอก
ถุงแหสีดำ
ทั้งหลังทั้งหลังน่ะ
ถือกหยังเนาะ เห็นบ่เคย โอ้ เต็มกวมเลย ไม่
เอาคนเอางานเขาเจ้าบ้าน
โอ้กลางบักไงเลย
เอาช่วยไอ้นะมิก
ออกหมดแล้วเพิ่นว่า ใส่ละ โอ้ยโอ้ยคุณน่ะ
วันที่ตื่นเปลี่ยนไปได้
ไม่ ไม่เห็นแล้ว นี่
ถึงวางยาโอหลวง
ลากขึ้นไปปลดทั้งครึ่งแล้วโอ้ย
ตั้งเอามาใส่แน่
โอ้ยเบิ่งบ่คักเนาะเฮ้ย
แล้วจือบ่เจ้า
เอาเขาก็เฮ็ดแล้ว หนึ่งแต้ม
เอาผมคนเห็ดตัวหนึ่งคือกันเลย
<laughs> เขาก็เฮ็ดเฮ้ย หนึ่งแต้มก็ได้ ป้าหยังวะ
กูจะเตือนทางเลย
<laughs> อ่ะ
ซัดไปโดดต้น
มีเพื่อนมีเพื่อน
โอ้ ยังมีมาอีกอยู่เฮ้ย
ชูบ่ได้ก็แปลว่า
ว่าจะหมดเลย
เที่ยวไรเติบ
เราจะเป็นทางพุ่งเลย
ได้ยินบ่ครับบ่ได้แปลว่าชัวร์พวกเที่ยวไรเติบพวกนั่น
อ่ะ
เที่ยวไม่ได้เอาขึ้นมาเด้อ
โตขึ้นมาแล้วเด้อเจ้าได้เด้อนี่นั่น
ว่าครับชูชาวชุมชนมาได้แปลว่าชัวร์พวกเที่ยวเติบ
เอาไม่ยังเด้อเจ้าท่านดึกมาอยู่นี่นะ
โอ้ยข่อยบ่ฟ้าวดอก
นึกว่าผีกล้วยเท่เท่กูต้มไม่ใช่นี่
เอ้ยลูกน้องข่อยไปเฮ็ดกับข่อย ให้เอาพวก
อ๋อ หนึ่งตัวป้าหยังวะเนี่ยเนี่ย
ใส่ที่สอบหลายๆ
ฮะบ่แม่น คือปลาโขง
ทุกแรกไม่ถูกค่อยแน่
โอ้ยปลาควายที่มันอยู่ในโถงเฮ้ยนั่น
เอาทุกแรกไม่ถูก
สบาย เจ็บสบาย เดี๋ยวไปบรรเลงนะฮะ โอ้ยการเลยการ
โอ้ ขาดขาดขาดเลยเฮ้ย
เออ
แต่ลงทางหล่นนั่น
นี่ทางไฟไหม
ป้าถวยเสื้อ วัดจ้าทางไฟหน่อยเฮ้ย
เห็นไหมทุ่งเลย โอ้ยออกเวิดนี่ นี่ นี่คน ออกเวิดเลย
ห้าผมก็แล้ว
อู้
กูดังแล้วในตรงหน้านี่
ปลาดุกบ่
เดี๋ยวงัดงัดตั้ง
ปลาดุกปลาดุก ปรากฏปรากฏปรากฏ
ปรากฏปรากฏ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมอู้หลายตัวอยู่นะ
ตัวหูมันนี่ตัวตัวหูมัน
ตัวนึงอันนั้นอีกตัวนึง
โอ้ย
ปรากฏ
โอ้ปรากฏเป็นตัวยัง
ดูดู
ปรากฏหวยได้หมื่น ปรากฏปรากฏน้องนี่ หมื่นลงนี่
สู้สู้สู้ซอยข่อยเนี่ย
มาหมื่น
ไอ้กู
ตลาดพวกพวกไหนไม่ใช่กันยก
โอ้บักได้ตัวนึง
เลยฮะ
เออแต่เพี้ยนไงตัวน่ะ เอ้ย คุณน่ะ
คือป่านั่นแท้ป่าโค้งแท้
ปลาตองเดี๋ยว
ปะต้อง
ต้องบ่ ปล่อยมันก็ได้ตัวหน่อย ปล่อยมันโหลดเซลตัวหน่อยปลาตอง
มันกินเด้มันกินลูกปลา
เอาไปปล่อยอยู่วัด ร้อยดีเผากินหมดแล้ว
เตี้ยเตี้ยระวัง
มันทำลายระบบนิเวศได้ป่าเนี่ย
ป่าบุประโยชน์นะ
อืมโอ้ตะเพียนใหญ่เฮ้ย
ต้องเสีย
คุณน่ะกินคุณลุงคุณลุงคุณลุงว่าตกสายอีกเนาะ
พระเอกเลยนะพระเอกก็ยักว่าพระเอกตัวจริงเลยมือนี่นะ The แบกนี้เด้อ
จริงกระทิงแดง
อืม The แบก The แบก
เออยกโซ่นะพ่อเฒ่า
ได้สองสามเบียร์ น้ำปลาอยู่เรื่องต้องหมด
บ่ได้จักตัว โอ้ยตกตกตก
ปล่อยนี่ได้ตัวน้อย
ฮะ เอา โอ้ยมันตัวถือถือคือขนาด
ไทยไทยกำลังงมมากำลังโจปลาอยู่ ปลาใหญ่ๆ ด้วยจักที
อืม ครับ เห็นน้ำจิ้มขมๆสมๆสุดยอดเลย ครับแกมย่างดีเลย
ขับรถรถไถกันเลย
โอ้ ฮะเออปลานวลจันทร์นวลจันทร์หน่อย บ่จักคือกันก็ว่านวลจันทร์แล้วแล้วยาวๆ เนาะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เดี๋ยวตัวนี้ เอ้ยได้คือกันตะเพียนไง เอ้ย
โซ่ไปโซ่ไปเท่านั้น
ตัวเดียวเท่านี้แหละเต้ย บ่อยู่นี่แฮตัวเดียวเท่านี้เลย เอ้า ตายแล้วมักไปข้าวเดียวตาย ตาย
ใส่บน
โอ้ย
หัวนี่คือ
ปลาใหญ่ครับ มีปลาที่ได้ โอ้โห เต็มเลยมีตัวใหญ่ ครับ เพื่อนเนี่ย เอ้ยสองอันเลย
ไม่ได้ก้อยก้อยเด้อเดี๋ยวก่อนจะก้อย
โอ้ข่อยก่อยบ่เป็นเด้ ก้อยปลาครับก้อยปลา
เด้แวะอยู่บ่
อืม
โจ แวะอยู่กับเรา
ฮะ ซอยเลยเหรอ เดี๋ยวผมเอาไปขันเนาะ
เออ
ลงบ่นี่
เดือนแล้วบ่
เดือนได้
เดือนแล้วเอาเนี่ย
ลงเลยเดี๋ยว
เที่ยวของเด้อ
ใส่เลยใส่เลย
ครับมันของ
ไอ้ก็
ของ
สำสิทธิ์เอกอยู่บ่พวกเนี่ยประธานน่ะ
ที่เอง
ดังช่วย
มันจะกินลูกพี่เดี๋ยวมันอยู่ลูกพี่เลย
ไปบอกแล้วไปบอกครับ
ยกโบเลยครับเซียนแหครับเซียนแห
เที่ยวไรเกลือ
เออเป็นงานแต่งมาการแต่งไปเพื่อนะ
บรรยากาศดีมากเลยครับผม
โทรมาเนี่ยคือเพิ่นเพิ่นจะลงห้องสาว่าคืน
เมนูครับเมนู
เมนูครับ
เมนูครับ
ป้ายังครับ
ปลาช็อกเกอร์ครับเก็บขึ้นมาจากห้วยครับบางยาเนี่ยสี่สิบโตเต็มหนองเต็มห้วยเพิ่น ก็เลยเอาขึ้นเอาขึ้นมาครับ เดี๋ยวน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ไปบ่เคยลองมาลองเด้อครับเด้อ
เออสุดยอด
สุดยอด
ฝีมือไหม
กินตัวนี้ขีดแตกเหมือนครับ
<laughs> บรรยากาศครับผม
เดี๋ยวพวกชุดรถเดี๋ยวบ่
เทียบไปท่านเท่าไปเที่ยว นี่ครับแขกคนโตเลย เอารถมาเอาอยู่
เดี๋ยวจะมาเบิ้งโหนี่บ่
บรรยากาศดีมากเลยครับผม
ไปเขากองเขาหรอบ่ เอาเราเนี่ยเต็มๆเนี่ยของดี
<laughs> นี่เจ้าของที่เจ้าของพื้นที่
ว่าของทีกระบองเส้นเหลี่ยมได้ของทีเลย กระบองที่หนึ่งนาเพียนาบัวเบิดโกงโซ่หลาย
เดี๋ยวถ่ายกินข้าวน้ำกันครับผม
ครับว่ามันจะแสบสำใดโอ้กระดูกมันครับ พอกินเนื้อ
ส่วนหาง
ใช้พวกชุดรถหรือบ่นะ
ได้มากเจ้า
ใช้พวกชุดรถหรือบ่
ปลาอย่างนี้ครับ
ปลาปลาซ็อกเกอร์ดำครับ
ปลาซ็อกเกอร์ดำโอ
ซีมั้นเบิ่งครับ
ยังเหลือเราจะมีข้าวไปชิมนี่เลย
ไปแอฟริกาใต้
ไม่ใช่ปลาแอฟริกาได้
ได้ได้แล้วบ่
มือแสบครับเนื้อมันแน่นดีเลย
ลองเบิ่ง
เนี่ยคือปลายังครับ
คล้ายๆกันกับปลาคอครับภาษาปากกาเอือป้ลาช่อน
โอ ปลาช่อนโอ้
อืม
เป็นไง แซ่บป่ะครับกินคำยังไงเห็นเบิ่งเนี้ย
แซ่บๆครับผม มันใหม่ครับ กินว่าอะไร
นี่เก็บเนาะเนาะ ว่า ต้องทำก็ตามเก็บเนาะ
นี่ครับเนี่ย
ผมว่า
นี่ครับ
เก็บไว้เก็บไว้ซะครับ
เออ
ร้อยพี่น้องร้อยดู
ปกติเขาว่าป้าแบบเขาบอกกล้ากินนะครับสุดสุดยอดแล้วมันแซ่บ
มันคือ ของของดีครับของดีที่คนเขาบ่ฮู้
นี่แหละ แต่บอกกินโมหูนะครับเนี่ย
เมียนครับ
นี่แน่นอนแต่บอกกินโมหูยังมาแซ่บคักด้วยเนี่ย
ถ้ากินแล้วหัวมันแปลก
อืม แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ครับโอ้ยบ่เห่ามากบ่แมันแก๊บได้นี่บ่แมันแก๊บได้
กระเป๋าของถอดครับ จากแล้วเราไปแก็บมาส่งของเลย
ไปกรมธรรม์ได้ละ เก็บแล้วว่า
จากแล้วว่าแกว่าไปแก็บมาส่งของเนี่ยจะว่า
โอ้
ไปใส่แล้วบน ฟาดแหเดี๋ยวว่า
แซ่บบ่แน่น
อย่างนี้ว่าครับ มันแกงแหไปนั่นบ่ได้แตกแต่ว่าถึงปักใหญ่
แซ่บบ่กระแต ไอ้โก้
เขาก็ว่าเขาก็ว่าสาขาโลตัสเพชรบุรีพอ
โอ้ยสายเสือบ
มันไม่เอาขึ้นมา
ลาบปลาพี่น้อง
มันมัน
แช่อยู่ว่าเชียว กูได้ก่อยเชียวมันเป็นทาอยู่ว่าเชียว
ผมมา
ตัวนี้สายจวด
ร้อยห้าสิบบาทครับ
สายจวดสายจวด
ไม่ได้
จับเพื่อนเอาขาเนี่ยจะเป็ก
เราขาวครับกินแล้วต้องขาเสื้อ
ขาเสื้อ
ขาเธอให้มันเบิดใจจากเกี่ยวนี่
เอ้ ย
พี่ถนอมมีของแถม
ยก
ต้องแก้มันเป็นจะ
สุดยอด จะกินแล้วบ่ค่าเนี่ยบ่แม่นครับ
ครับ
เออบ่เฒ่าจัดเอง กับวิวงามๆบรรยากาศดีๆ
ครับเนี่ยจะบอกว่าปลามันตกเรื่องมาจาก
เอ้ยจัดว่าเฒ่า
ที่เหลืออะไรเอา
เอาเอ่อ พันวิวก็พอแล้วนี่
ก็ประตูยาเตะกองไง
บ่ขอร้อยล้านวิวหรอกขอประมาณพันวิวหมื่นวิวก็พอแล้วครับ
เอา
ฮะ เก็บนะ เก็บเด้อมันโอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาเนี่ย
สมัครการขึ้นไปครับขี่
แอดสิยกเองมาเนี่ย
มากินเหล้าเมา
นี่ อันนี้ของแท้เนี่ยใส่นี่
โอ้
โอ้ใส่เนี่ยของแท้ใส่โอ้ย
เอาสดบ่จะกินใส่ของยาเนี่ย
ใช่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 
สดสดสด
เอาบี้ออกเลยเนี่ย
ใส่
เอาบี้ออกเรียบร้อยเลยเนี่ย
สดบ่กินดอกสดอ่ะ มันพี่น้องมาบ่กินรถเอาพี่นี่ พี่น้องเลิกมาเห็นกันเริ่มบ่กินเดี๋ยวก็พี่น้องกัน
ไปเด้อไปเด้อ กินข้าวปลา
ที่กาบ่ขนาดล่ำเด้
กำเลยโอ้มึงอยู่ห่างได้เนี่ย
พ่อเอาพ่อจะเอาเพลงยังครับ
โอ้ยบ่ไงบ่ขาดเลยครับ เกี่ยวบ่ขาดเลย
อัน
ใส่ก็บ่ขาดเลย
เพลงพอเอาเพลงอันไอ้
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตพ่อ กินเหล้าแก่ซิ่ง
กินแล้วเกียซิ่ง
เขาสอนเพชรน่ะ
อืม
หมอดื่มเหล้าพอกุ้ม
เอาจักจักโบกวะ
กินเหล้า แก้สิ่งครับ
ไม่ใช่ดื่มเหล้าพอกุ้ม ของสอนเพชรนะ
ดื่มเหล้า
พอกุ้ม
เขากุ้ม
ของสอนเพชร
บรรยากาศครับเป็นวิถีบ้านๆพี่น้องกันอยู่กันกินกัน
ทางหอแก้วนี่ละ
แมนทางหอแก้วในเมืองครับผม
ในเมืองนี่ละ
แมน
บ้านพ่อใหญ่กระบอก
เอาบ่ได้ติดหรูบ่จำเป็นต้องติดหรูนะครับบรรยากาศแบบที่
ที่สมมาตรเนี่ยบ่ครับ
ติดหรูอยู่ไม่ได้เนี่ยครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศภาคอีสานบ้านเฮากินน้ำกัน แซ่บเอา เอายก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  ตามเลยครับแก้มมาดิครับ
ใส่ใส่ใส่
ไส้ไส้ เอ้ยอำลำ